สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องสิงโตนำชัย Official กับช่วงใหม่ที่ตั้งใจนำเสนอเลยครับ ทีเด็ดสอนแบบเป็นรูปแบบการแนะนำเทคนิคการใช้โปรแกรม Adobe สี่ ตัวหลักครับ Photoshop Illustrator Premiere Pro และ After Effects รวมถึงเว็บไซต์และแอปมือถือสำหรับคนที่ไม่มี พี ซี และโน้ตบุ๊กใช้แอปมือถือและ iPad ให้เกิดประโยชน์นะครับ สำหรับ อี พี แรกนะครับ ก็จะสอนทำปกคลิป YouTube ด้วยโปรแกรม Adobe Photoshop ซี ซี เวอร์ชัน สองพันยี่สิบ ครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็คือรูปภาพของเรา สอง พื้นหลังอะไรก็ได้ที่ชื่นชอบนะครับ ถ้าหากในกรณีที่มีรูปภาพของเราเอง หรือจะเอารูปภาพคนอื่นก็มากกว่านั้นก็ได้ครับ ขั้นตอนแรกนะครับตั้งค่ากระดาษไปที่ Create New สำหรับเวอร์ชัน ซี ซี นะครับ เวอร์ชัน ซี หก ก็ เลือกที่ไฟล์แล้วก็ที่ New นะครับ หรือคีย์ลัดก็ Ctrl N นะครับ พอมาตั้งค่ากระดาษนะครับ ก็ปรับทำตามเหมือนผมนะครับ ตามความพอใจ ของเพื่อนๆเองนะครับ อ่ากว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ก็ อ่า Resolution เป็น สามร้อย นะครับ กำหนดเป็นพิกเซลต่อนิ้วนะครับ มันจะมีทั้ง มันมีสองแบบนะครับ ก็คือพิกเซลต่อนิ้วกับ เซนติเมตรนะครับ โหมดสีเป็น อาร์ จี บี นะครับ พื้นหลังเป็นสีขาวแล้วก็กดโอเคครับ ขั้นตอน
ต่อมาครับหลังจาก อ่าพอหน้าต่างนะครับ เราก็ใส่พื้นหลังเพื่อที่จะทำการ เพื่อที่จะทำการตัด ตัดเฉพาะรูปคนนะครับ เราก็ลากเข้าไปที่โปรแกรมนะครับ สำหรับเวอร์ชัน ซี เอส หก ก็กดไปที่ไฟล์แล้วก็เลือกเพจแล้วก็เลือกภาพแล้วก็ กดโอเคนะครับ หรือก็อาจจะไม่ก็เป็น ไปที่ ไฟล์แล้วก็เลือกที่ Open นะครับ แล้วก็เลือกที่เลือกที่ภาพเลือกภาพนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับพอหลังจากนั้นพอได้ภาพเสร็จแล้วนะครับ เวอร์ชัน ซี ซี นะครับ เพื่อที่จะทำการตัด รูปภาพนะครับ เราก็ไปที่แถบของเครื่องมือนะครับ แล้วเลือกคำว่ามันจะมีสามแบบครับ แบบแรกก็เป็น Object Selection Tool ก็คือเลือกเฉพาะวัตถุนะครับ ส่วน Quick Selection Tool ก็จะเลือกตัดเฉพาะรูปคนหรือไม่ก็รูปอื่นๆครับ สำหรับเวอร์ชัน ซี ซี นะครับ ก็จะมี Select and Mask นะครับ แล้วก็ Select Subject นะครับ แล้วก็ Magic Selection Tool นะครับ ก็เลือกเฉพาะ เลือกเลือกเฉพาะที่มีสีสีสีเดียวกันนะครับ ผมก็ผมก็ไปที่ Object Selection Tool นะครับ แล้วก็ลากตัวเองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นรอทำการประมวลอัตโนมัติครับ พออัตโนมัติเสร็จนะครับ ก็ พอพอได้ประมวลเสร็จแล้วก็ไปปรับที่ Smooth นะครับก็ปรับเป็นสามสิบแล้วก็ปรับ Output to เป็น New Layer แล้วก็กดโอเคครับ
หลังจาก กดหกหลังจากภาพโปร่งใสแล้วนะครับ เอาภาพเอารูปตัวเราเองนะครับ เข้าย้ายไปที่ เข้าไปที่ หน้าอ่าหน้ากระดาษที่เราตั้งค่าเอาไว้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากโปร่งใสแล้วนะครับ ก็ที่จะทำการใส่ ใส่พื้นหลังนะครับ ก็เอารูปภาพพื้นหลังแล้วก็ลากไปที่โปรแกรม Photoshop ซี ซี เลยนะครับ พอได้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ย้าย layer ไปที่ด้านหลังนะครับ พอได้เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเรา เราก็จะใส่ อักษรนะครับ ก็หลักไปที่ Horizontal Horizontal Type Tool นะครับ ถ้าผมสะกดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความ นะครับ สิ่งที่น่าสนสิ่งที่น่าสนใจให้อะไรก็ได้นะครับ ให้มีคนดูชื่นชอบว่า คลิปนี้มันคืออะไรนะ อ่า โจมจะได้เรียนรู้ศึกษาและก็ทำความเข้าใจนะครับ เราก็พิมพ์คำว่าวิธีการทำปก YouTube นะครับ ผมทำผมทำเป็นสมมุติพอพิมพ์เสร็จ สามารถปรับ ขนาดของฟอนต์แล้วก็ เลือกฟอนต์ก็ได้นะครับ เลือกฟอนต์แบบไหนก็ได้แค่นี้ตามใจเพื่อนของเพื่อนเองนะครับ แล้วขึ้นอยู่กับแต่ละคลิปนะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละคลิปและช่องของเพื่อนๆเอง แล้วก็ใส่สีก็ได้นะครับ ไม่พอใจก็เปลี่ยนได้นะครับ พอใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่เอฟเฟกต์นะครับ ไปที่ Yellow Star นะครับ ของผมก็ทำเป็นแบบ ของผมก็เลือกอ่าของผมจะต้องไปปรับขอบก่อนนะครับ ไปที่สโตรกนะครับ สีอะไรก็ได้นะครับ พอใส่อะไรก็ได้ จะเป็นสีอะไรก็ได้ แล้วก็ปรับขนาดตามความพอใจของเพื่อนๆเอง พอหลังจาก ใส่สโตรกแล้วเราจะใส่ปรับ เราจะใส่เงาของอักษรด้วยนะครับ ไปนะครับ แล้วก็ไปติ๊กอยู่ ติ๊กอยู่ข้างล่างนะครับ ที่ Dot Shadow แล้วก็ปรับ ตามความพอใจของเพื่อนๆเองนะครับ นะปรับ นาฬิกานะขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเอง จะทำแบบไหนขึ้นอยู่จะทำแบบไหนก็ขออภัยครับ จะทำแบบอ่าจะปรับ เอฟ เอฟเฟกให้มันมีความสวยงามอันนี้อันนี้แล้วแต่ของเพื่อนๆเองนะครับ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดู งั้นซอเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่ขั้นตอนต่อไปครับ เราจะใส่พื้นหลังของเราเองนะครับ เลือกรูปภาพเรานะครับ เราก็ลากไปที่ อ่า อ่า ที่เราตั้งค่ากระดาษไว้เราใส่ แล้วก็ปรับ อ่า ปรับเอฟเฟกต์ให้เป็นเบลอนะครับ ก็ไปที่ฟิลเตอร์ แล้วก็ไปที่ Gradient การ Gradient Blur นะครับ ปรับ ความความต้องการของเพื่อนนะครับ ดังนั้นกดโอเคนะครับ แล้วก็ปรับ blend mode จาก normal เป็นสกรีนนะครับ ทีนี้ก็ คงไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ครับ เสร็จแล้วนะครับกับวิดีโอ YouTube นะครับทำไม่ยากเลยนะครับ ง่ายมากๆนะครับ เพื่อนๆไปทำตามดูนะครับ เผื่อไว้ว่าเพื่อนๆ จะทำยูทูบเบอร์นะครับ มีเนื้อหามีประโยชน์สิ่งดีๆ ให้กับคุณผู้ชมเองนะครับ และหวังว่าคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์ต่อคุณไม่มากไม่น้อยนะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรหรือเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม ช่วยช่วยกดช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ